เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมสัประยุทธ์วิญญาณจารย์ภูตถังซานนั่นเองนะครับโอ้โหชื่ออะไรไม่รู้ยาวเหลือเกินผมจำไม่ได้นะฮะ <laughs> วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ4อันดับตัวที่น่าปั้นที่สุดในเกมณตอนนี้นะครับณแพทนี้เลยนะซึ่งหลายคนเนี่ยขอกันมาเยอะนะครับว่าพี่โหไม่รู้จะปั้นตัวไหนนะครับเลือกไม่ถูกไม่รู้จะเล่นตัวอะไรดีสุ่มได้ตัวนี้เก่งหรือเปล่าพี่อะไรยังไงพี่ผมก็เลยเดี๋ยวจะมาทำเป็นคลิปให้ดูอธิบายไปพร้อมๆกันทีเดียวเลยนะครับจะได้ไม่งงกันนะครับแต่ผมเนี่ยจะไม่แนะนำแบบเป็นคู่ๆนะครับจะไม่แนะนำแบบตัวนี้ต้องคอมโบตัวนี้ต้องนู่นนี่นั่นนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่ติดตามช่องผม จะเป็นสายฟรีหรือสายงบน้อยอยู่แล้วนะครับผมจะเน้นไปที่เป็นตัวตัวไปนะครับอย่างเช่นตัวนี้เก่งรวมๆอะไรบ้างปั้นได้ถึงไหนอะไรยังไงตัวนี้ไม่เก่งอะไรยังไงนะครับผมจะเน้นไปที่ตัวที่คิดว่าโหดและปั้นง่ายๆไม่วุ่นวายถึงขนาดแบบตัวนี้ต้องลงกระดูกลงบอสลง PVP อะไรแบบนั้นผมจะไม่ลงลึกถึงขนาดนั้นนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยคงสุ่มกันจนไม่ได้เล่นแล้วนะครับความสนุกมันจะหายไปเลยนะครับถ้ามัวแต่มานั่งลุ้นตัวนู้นไม่ดีตัวนี้ไม่ดีจนสุดท้ายไม่ได้เล่นนะครับเพราะช่องผมเนี่ยจะเน้นสาระและความสนุกคู่กันไปด้วยนะครับจะไม่วิชาการเกินไปจะเน้นที่เข้าใจง่ายที่สุดนะครับถ้าเล่นเกมแล้วเป็นทุกข์เนี่ยผมจะเลิกเล่นทันทีนะฮะมาส่วนใครที่อยากได้เทคนิคแบบเจาะลึกสำหรับเกมนี้นะครับตามไปที่ช่องเจมเมอร์สตูดิโอเพื่อนผมได้เลยนะครับเพราะเขาเน้นแบบจัดทีมโหดๆนะครับชาวซุปเปอร์ไซย่าเลยนะครับช่องนั้นน่ะเทคนิคนี่ครบทั้งเกมที่มีอยู่แล้วนะผมว่านะในประเทศไทยนี่คือเขาสุดที่สุดแล้วแหละ <laughs> มาพูดพร่ำสาธยายนานเกินไปแล้วเกือบ2นาทีนะครับมาที่ตัวแรกก่อนเลยนะครับผมจะขอมัดรวมเลยนะเนี่ยครับตัวแรกที่ผมจะขอมัดรวมเลยนะครับก็จะเป็นพวกเนี่ยครับอสุขานะครับหรือว่าที่หลายคนเรียกกันว่าออสการ์นั่นเองนะครับหรือจะเป็นนิ่งหลงหลงนะครับตัวที่2นะครับแล้วก็ตัวที่3เนี่ยจะเป็นเนี่ยครับมารอสูรนะครับ3ประสาน support ตัวนี้นะครับสาย sup เนี่ยพวกนี้สำคัญหมดนะเอาไว้ช่วยทีมได้ดีมากๆนะครับโดยเฉพาะมารอสูรกับอสุขานะครับไม่มีไม่ได้นะครับหลายคนตามหากันแบบแทบพลิกแผ่นดินหานะครับสำหรับตัวนี้นะแต่อย่างไอตัวนิ่งหลงหลงเนี่ยถ้าเกิดใครไม่มีนะครับหรือว่าสุ่มไม่ได้เนี่ยไม่เป็นไรนะครับสามารถใช้พวกตัวแจกฟรีได้ที่ชื่อไอเจียงจูนะครับที่เป็นระดับ SR นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนี่ยครับสามารถใช้ตัวนี้แทนได้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีนิ่งหลงหลงนะครับเจียงจูเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมคิดว่าดีเอาการเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะมันสามารถเพิ่มเกรดเร่ง turn ได้เหมือนกันเลยนะครับในช่วงแรกๆนะครับเอาง่ายๆก็คือถ้าได้3ตัวที่ผมว่าไปนะครับเอาซึคา มารอสูรนิ่งหลงหลงนะครับคุ้มและสบายเลยนะครับหาแค่ตัว damage เพิ่มอยู่ยาวๆเลยนะครับเกมนี้แล้วออกยากด้วยนะผมสุ่มไป8รอบอะไม่ออกนะครับไม่ออกสักตัวเลยนะไอ้3 support ที่ว่าเนี่ยคือ rate มันค่อนข้างออกยากมากๆนะครับโดยเฉพาะอาซึคากับมารอสูรนะครับส่วนตัวต่อไปตัวที่2นะครับที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือถังฮ่าวนะครับนี่ถังฮ่าวเนี่ยจะเป็นสายค้อนนะครับ สายโจมตีหนักเห็นว่าหากันเป็นพันเลยนะราคานะเป็นเงินบาทไทยนะครับสำหรับตัวนี้นะเป็นอีกหนึ่งตัวที่โหดมากๆนะครับแล้วก็ตีแรงมากๆแถมมีพวกฟื้นฟู HP นะครับนี่มัน fighter ชัดๆเลยนะครับเกิดมาเพื่อลุยจริงๆแทบจะเป็นตัวที่ลงได้สบายๆทุกอย่างเลยทุกอย่างที่มีในเกมไม่ว่าจะเป็นด่าน quest วงแหวน PVP นะครับสบายๆหมดเลยนะครับแล้วก็ใช้ได้ยาวๆด้วยนะสำหรับถังฮ่าวตัวนี้นะครับแต่ว่ากว่าจะได้มันมาเนี่ยรู้สึกว่าจะยากมากๆไม่รู้ว่ามีในตู้สุ่มหรือเปล่านะไม่รู้เขายัดมาให้หรือเปล่านะครับสำหรับถังฮ่าวเนี่ย <laughs> คนที่ได้นี่ก็โชคดีเหลือเกินนะครับเนี่ยก็สามารถมาลองดู skill ได้นะมันก็จะมีพวกเน้นโจมตีเป็นหลักนะครับมีฟื้นฟู HP ถ้าต่ำกว่า 80% ถ้าเพิ่มมากกว่า 80% เนี่ยก็จะเพิ่มไปทาง damage ทางอะไรพวกนี้นะครับเป็นทั้งกึ่งแท้งกึ่ง damage ไปในตัวด้วยนะครับก็เน้นไปทางหนักของ fighter นะครับส่วนตัวที่3นะที่ผมจะแนะนำก็คือตัวที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะครับก็คืออ้วนไฟตัวนี้เนี่ยเป็นสายระเบิดภูเขาเผากระท่อมเลยนะครับตอนแรกเนี่ยผมจะเลือกระหว่างเออหลงกับอ้วนไฟนะครับแต่ว่าเออหลงเนี่ยกว่าจะโหดมันค่อนข้างใช้เวลาบวกกับว่าผมเนี่ยเป็นสายประหยัดนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะเลือกอ้วนไฟน่าจะปั้นได้ง่ายแล้วก็ประหยัดเวลามากกว่านะครับซึ่งได้เจมเมอร์เพื่อนผมเนี่ยแหละแนะนำมานะครับว่าตัวเนี่ยคือตัวลูกรักเขามันโหดมากๆนะครับผมก็เลยเอามาหวดซะหน่อยเป็นสายโจมตีหมู่นะครับหนักมากมีเผาไหม้ด้วยแถมยังมีพวก skill ที่เหมือนคล้ายๆไม่ย่อท้อนะครับที่เวลาโดนโจมตีถึงชีวิตเนี่ยตัวเนี่ยจะรอด1ครั้งนะครับแล้วก็ฟื้นฟู HP 20% โคตรดีเลยนะอันนี้นะสำหรับ skill นี้นะครับลงพวกด่านเนื้อเรื่องหอคอยเนี่ยสบายๆมากๆสำหรับตัวนี้เนี่ยสรุปให้สั้นๆเลยนะครับประมาณนี้จุดเด่นของมันส่วนตัวที่4ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นจูจูชิงนะครับเป็นสายโจมตีว่องไวนะครับสายปีกนะครับตัวนี้ก็ดีเน้นไวและแรงนะครับค่อนข้างจะสาย balance ไม่เก่งจนสุดเกินไปขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้เล่นลำบากอะไรนะครับแล้วก็จะมีพวก skill โกงอันนึงอ่ะที่ว่าถ้ามีเพื่อนในทีมรอดนะครับหรือว่าตัวมันเองเนี่ยจะไม่ถูกเลือกเป้าหมายทำให้ฝั่งตรงข้ามนะครับต้องตีตัวอื่นก่อนนะครับทำให้ตัวมันเนี่ยมีโอกาสรอดค่อนข้างสูงมากๆเวลาลงทีมหรืออะไรพวกนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมคิดว่าค่อนข้างโกงเลยนะแล้วก็น่าจะเล่นสบายๆนะครับแต่อาจจะต้องมีตัวทีม combo สักหน่อยนึงแหละสำหรับจูจูชิงนะครับส่วนหลายๆคนอาจจะงงว่าทำไมผมถึงเลือกมาแค่4อันดับนี้นะครับแล้วตัวอื่นที่โหดๆกว่านี้ไม่มีเหรอหรือว่ามีแต่ไม่เอามาลงนะครับจริงๆเนี่ยที่ผมพอนึกออกมันมีแค่นี้จริงๆอย่างตัวมังกรฟ้าเนี่ยหรือว่าหมาลมนะครับเดี๋ยวผมหาหมาลมก่อนนะเนี่ยครับมังกรฟ้าหรือหมาลมเนี่ยจริงๆเนี่ย มันเป็นตัวที่ปั้นต้นเกมเนี่ยดีมากๆนะสำหรับมังกรฟ้านะครับจะโหดช่วงเริ่มเกมเคลียร์ quest เคลียร์ด่านสบายมากส่วนหมาลมเนี่ยโหดมากแต่ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะโดน nerf นะครับแต่ปั้นได้นะครับสำหรับ2ตัวนี้ถ้าเผื่อใครไม่อยากรีรหัสรี quest แล้วอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถใช้ได้นะครับใช้ตีบอสได้ด้วยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างโหดเลยแหละหมาลมเนี่ยคือโหดเลยนะครับแต่ว่าที่ผมไม่เลือกก็อาจจะเป็นเพราะว่าผมอยากได้ตัวที่ปั้นแล้วยาวๆไปเลยดีกว่าไม่ต้องมานั่งคิดเยอะไม่ต้องมานั่งทำทีมเยอะเพราะว่าผมไม่ได้สายเติมหนักๆขนาดนั้นนะครับส่วนอีก2ตัวที่ผมจะแถมให้นะครับก็คือเอ้อหลงนะครับกับหัวอู่นี่นะครับหลิวเอ้อหลงเนี่ยจริงๆผมก็สุ่มได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้โหดมากๆไม่ใช่ไม่โหดนะครับแต่กว่าจะโหดเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาปั้นนิดนึงนะครับก็เลยเลือกตัดสินใจเอาอ้วนไฟมานะครับในตอนแรกนะครับส่วนหัวอู่เนี่ยตัวนี้นะครับ combo กับพวกสายเผาไหม้นี่สุดมากๆนะมีโอกาสติดมึนงงด้วยนะครับถ้าจัดทีมดีๆเนี่ยก็เป็นอีกตัวที่ค่อนข้างน่าเล่นและน่าสนใจมากๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับที่ผมจะแนะนำให้ถ้าขาดตกบกพร่องตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าเลือกตัวที่คิดว่าน่าจะเล่นง่ายที่สุดสำหรับ คนเริ่มต้นนะครับแล้วก็ปั้นง่ายที่สุดเล่นได้ถึงช่วงกลางๆถึงปลายเกมได้ด้วยนะครับก็ไม่ถือว่าเป็นตัวที่ปั้นยากหรือวุ่นวายอะไรนะครับสำหรับ4อันดับที่ผมเหมามาให้ในวันนี้นะครับส่วนสำหรับคนที่ตัวไม่เยอะนะครับผมจะแนะนำเป็นพวกตัวระดับ SR และ R ให้นะครับปั้นได้แล้วก็โหดด้วยนะครับอย่างตัวแรกเนี่ยไปเฉินนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของหนิงเฟิงนะครับนี่2ตัวนี้นะครับไปเฉินกับหนิงเฟิงเนี่ยเป็นสาย sup ที่โหดเหมือนกัน2ตัวนี้แล้วก็ระดับ R อีก1ตัวก็คือเจี้ยงจูนะครับที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้นะครับรวมเป็น3ตัวนะครับเอามาเล่นแทน sup โหดๆได้เลยนะครับสำหรับ3ตัวนี้นะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับการแนะนำตัวละครนะครับ4อันดับที่น่าปั้นที่สุดนะครับ ก็ลองไปเล่นดูกันได้นะครับจะได้ไม่ต้องไปนั่งเสียเวลารีรหัสเยอะๆนะครับส่วนใครมีงบหน่อยนะไปหาซื้อรหัสก็ได้นะครับหรือว่าเติมเอาก็ได้ก็โหดเหมือนกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ